ล่องเรือมาหารักสักคน สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาเจอกันแล้วครับกับจานหมูโหม่มลึดครับพี่น้อง ฉู่ฉี่ปลาทูครับผมมาครับวัตถุดิบหลักมานี่ครับปลาทูปลาทูแม่กองครับพี่น้องนี่ครับได้สปอนเซอร์มาจากเชฟอาร์ตครับปลาทูโตเป่งๆครับเราจะไม่เห็ดฉู่ฉี่ปลาทูกันนะครับวันนี้นะครับวัตถุดิบหลักก็มีปลาทูครับพริกแกงแดงครับกะทิครับแล้วก็นี่ครับพี่น้องกระเทียมครับหอมแดงพริกแดงซอยใบมะกรูดซอยนะครับนี่ครับใบโหระพาครับพี่น้องเครื่องปรุงก็จะมีครับน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บก็ได้ครับหรือน้ำตาลทรายก็ได้ครับผงปรุงรสนะครับเล็กน้อยน้ำปลาครับเอามาเริ่มกันเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับตั้งกระทะใส่น้ำมันครับเอาปลาทูลงไปครับ ไป ตักมาพักไว้ครับพี่น้อง ตักมาพักไว้ ทอดเตรียมพอประมาณครับเหลืองๆครับพี่น้อง ปลาทูมันสุกแล้วนะครับ ไม่ต้องทำพิธีอะไรมาก สำหรับตัวนี้ ปลาทูหัวขาด กินได้คือเก่าครับหัวขาด หลังจากทอดปลาทูแล้วครับใส่นี่แหละครับน้ำมันเก่านี่แหละ ทอดปลาทูของหันนี่ครับเล็กน้อย เราพริกแกงลงไปผัดครับ นี่ครับพี่น้อง พริกแกงประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับเอาพริกแกงลงไปผัด เทียมและหอมแดงครับใส่ลงไป คอยพัดไปครับพี่น้อง ใช้ไฟอ่อนนะครับ คอยพัดไปครับเติมกะทิลงไปครับ ประมาณเครื่องกล่องครับ ค่อยๆผัดนะครับ กะทิ บ่ค่อยสดปานใดครับที่ใส่หัวกะทิแท้ๆก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอื้อสุดยอด ค่อยๆเคี่ยวนะครับ ค่อยๆเคี่ยวลงไปครับ มาใส่พริกแดงซอยครับใบมะกรูดลงไปครับ เล็กน้อยก่อนนะครับ ใส่ลงไปครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ น้ำตาลเล็กน้อย มักหวานใส่หลายครับ ใส่น้ำตาลครับ ค่อยๆเคี่ยวลงไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ผงปรุงรสครับเล็กน้อย ประมาณสองช้อนชาครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับใส่น้อยเดียวครับน้ำปลาใส่เพิ่มความหอมไปซื้อครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับสองช้อนชาก็ว่ากันไปครับ ชิมครับพี่น้อง อืมออกเข้มๆครับพี่น้อง ฉู่ฉี่ปลาทูมันจะออกเข้มๆหวานๆนิดหน่อยครับ ใส่ปลาทูลงไปครับ ปลาทู ตัวนี้บ่มีหัว สุดยอด มันติดมือ นี่ครับพี่น้อง ค่อยๆเคี่ยวไปครับ พลิกปึ๊บเร่งไฟขึ้นนิดหน่อย ชูชีซูซีชูซี ปิดฝาเล็กน้อยครับพี่น้อง รอสักครู่ครับก่อนเมนูเราจะสำเร็จรอสักครู่ครับพี่น้อง เอาโอเคครับเริ่มได้ที่แล้วเราใส่ใบโหระพาลงไปครับ ใบโหระพาจากหลังสวน สวนหลังบ้าน
ชุมพร หลังสวนชุมพรนะครับ
หลังสวนอำนาจนี่แหละครับสวนหลังบ้าน นี่ครับพี่น้อง เฮ้ยฉู่ฉี่ปลาทูนะครับ เฮ็ดครั้งแรกครับพี่น้อง ไม่ต้องคนเยอะนะครับเดี๋ยวปลาทูเราจะ
ซิมดูเลยครับ
สุดยอด บบบบบเลยครับพี่น้อง ตักได้บ่เจ้าว่า ตักมาใส่จานครับพี่น้องชึบ สวยงามครับ จานหน่อยแน่หน่อยเนาะปลาทูมันตัวใหญ่ ปลาทูเชฟอัดนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ทาง Facebook เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ด้านล่าง มันเป็น supporter มากครับ บอกง่ายๆก็เป็นยังเกาะ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ <laughs> แซ่บครับพี่น้อง
ขั้นตอนสำคัญ
ขั้นตอนสำคัญราดน้ำครับ
หาดหาด
ค่อยราดลงไปครับพี่น้องโอ้สุดยอด
อืม
แกง โรยลงไปครับ ใบมะกรูดและพริกแดงครับ ฮะเรียบร้อยครับพี่น้องฉู่ฉี่ปลาทูครับ ฝีมือจานหมูครับโอ้มื้อนี้คือสิบ่ได้ได้กินในเบิ่งดอกเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ เขามันบ่ทันสุกกันนะครับมื้อนี้ ฉู่ฉี่ปลาทูครับ
ยอดเมนู
สุดยอดเมนูมื้อนี้ครับ มาครับพี่น้อง มากินน้ำกันครับหลังจากเห็นแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เขาซุปบ่ทันครับ ผมจะมาลองกินเบิ่งว่ากินกับขนมจีนนี่มันสิแซ่บบ่นะครับ มาซิมเบิ่งครับ ฉู่ฉี่ปลาทูนะครับอู้เนื้อเน้นๆครับพี่น้องปลาทูเพิ่น นี่พี่น้อง ยกขึ้นได้ไหมกล่อง นี่พี่น้อง ชิมก่อนครับคำหนึ่งครับ ครับสุดยอด มามากินกับขนมจีนบ้างครับ นี่เขากันบ่ครับ เมนูเด็ดครับมื้อนี้กับทีมงานโหม่มลึดครับ โอ้ยบ่ได้กินดอก กินกับข้าวปุ้นนะครับ หรือกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ อืม เข้ากันอยู่ครับพี่น้องเข้ากันอยู่เข้ากันหลายเติบเข้าบ่ค่อย อืมสุดยอด กินกับข้าวปุ้นครับกินกับข้าวเช้านะครับข้าวสวยร้อนๆ อืม แซ่บ
ปลาหรือดักเลย
เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองครับพี่น้อง กับครัวโหม่มลึดวันนี้ครับ มาพี่น้องคำโอคำใหญ่ๆ อืม แซ่บอีหลีครับ อืม ข้าวจีใส่ปลาทูทรงปลาทูสดก็ว่าไปครับพี่น้อง นี่เป็นปลาทูหนึ่งต้มสุกเลี้ยงก็แล้วก็ได้ครับ คนละคนมันจะ เคี่ยวจนเปื่อยหมดเลยครับ อันนี้ผมเฮ็ดกินเองผมเฮ็ดแป๊บเดียว หิวข้าวนะบอกง่ายๆซะ มาพี่น้อง คำใหญ่ๆน้ำกันครับ อืมมื้อนี้ว่าได้ไปหน้าครับ อยู่บ้านฝนตกกันมื้อนี้ มาอีกอีกแค่คำก่อนจากลากันครับพี่น้อง คำใหญ่ๆครับโอ้กินก็ขอบคุณขอขอท่าครับ ฉู่ฉี่ปลาทูนี่ มาคำโมมๆครับโหม่มลึด อืม สุดยอดครับ
ขอบคุณแซ่บอีหลี
อืมน้ำเก๊กฮวยจักหน่อยครับพี่น้อง
อันนี้กักตุนไว้ก่อนเลยครับ
อืมน้ำเก๊กฮวย เอาละครับพี่น้อง ทีมงานผมก็หิวข้าวแล้วครับปิดคลิปก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการที่ตามรับชมครับ ถ้าเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับด้านล่างคลิปเลยเนาะครับเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ ครับ channel โหม่มลึดชาแนลนะครับช่อง YouTube โหม่มลึดชาแนลครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ จานหมูกับทีมงานขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ มามามาทีมงานบัด